ไปดูกันที่เรื่องของหมูเถื่อนนะคะ แล้วก็เรื่องของคดีค้ามนุษย์ฟินแลนด์กันบ้าง เรื่องนี้เนี่ยล่าสุดค่ะพันตำรวจเอกทวีนะคะ ออกมายืนยันว่าไม่ได้กลั่นแกล้งใคร ผมและ DSI เนี่ยก็ดำเนินคดีกับอดีตรัฐมนตรีที่เอี่ยวกับการค้ามนุษย์ฟินแลนด์ ที่บอกว่าโดนขู่ฟ้องเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แล้วก็บอกด้วยว่าใช้พยานหลักฐานเป็นหลักนะคะ ส่วนคดีหมูเถื่อนก็ต้องสอบทั้งหมดค่ะให้รอบคอบ ปัดกรณีของร้อยเอกธรรมนัสไม่พอใจที่ล่าช้ามีแต่ให้กำลังใจกันค่ะ เรื่องนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ กล่าวถึงกรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI มีการแจ้งข้อกล่าวหาอดีตรัฐมนตรีค่ะ ที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ที่ส่งแรงงานไปฟินแลนด์ โดยอดีตรัฐมนตรีขู่จะฟ้อง DSI พันตำรวจเอกทวีบอกว่าคดีนี้เนี่ยเป็นความผิดที่เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักร ซึ่งอัยการสูงสุดเป็นพนักงานสอบสวน ซึ่งข้อหานั้นเนี่ยทางเอกอัครราชทูตฟินแลนด์ประจำประเทศไทย แจ้งมาว่ามีการสอบสวนของหน่วยงานต่างประเทศ ซึ่งมีพยานหลักฐาน และตำรวจฟินแลนด์เนี่ยก็คงจะไม่รู้จักคนไทย และเนื่องจากมีพรบความร่วมมือทางอาญา ซึ่งสามารถรับฟังพยานหลักฐานได้ หลังจากนั้นอัยการสูงสุดก็ร่วมกับ DSI แล้วก็มีความเห็นร่วมกัน ไม่ใช่องค์กรใดองค์กรหนึ่ง โดยการสอบสวนมีทั้งพยานบุคคล พยานเอกสาร และพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
ที่สำคัญท่านบอกว่าตามรายงานเนี่ยปรากฏว่าตำรวจฟินแลนด์ได้เข้ามาตรวจสอบในไทยหลายครั้งแต่ถ้าพูดไปจะทำให้มีความเสียหายอีกทั้ง DSI จะยกระดับพนักงานสอบสวนให้เชี่ยวชาญโดยการสอบสวนจะขึ้นกับพยานหลักฐานเป็นสำคัญต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายไม่กลั่นแกล้งใครส่วนเรื่องที่มีการขู่ฟ้องมองว่าเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ที่ทุกคดีจะมีลักษณะแบบนี้แต่ก็พร้อมให้ความเป็นธรรมถ้ารู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือมีพยานหลักฐานอะไร เพราะการสอบสวน DSI ตนก็ได้สั่งให้รวบรวมหลักฐานทุกชนิดเพื่อพิสูจน์ว่าทำผิดหรือบริสุทธิ์ฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีปัญหา ส่วนเรื่องของหมูเถื่อนนะครับที่ถูกวิจารณ์ว่าทำงานล่าช้า ท่านพันตำรวจเอกทวีเนี่ยบอกว่าพนักงานสอบสวนก็ทำทั้งวันทั้งคืนนะ ไม่ได้ทำตามความรู้สึก และจริงๆก็ตั้งเป็นองค์กรความร่วมมือการป้องกันปราบปรามการกระทำผิดเชิงองค์กรอาชญากรรมหรือพรบองค์กรป้องกันอาชญากรรมข้ามชาติ เพราะความผิดฐานฟอกเงินทั้งสองประเทศจะร่วมกัน และยอมรับเรื่องนี้มีผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหาร โดยเฉพาะปศุสัตว์ เพราะเอาจากต่างประเทศเข้ามา เริ่มตั้งแต่เป็นไข้ ASF ตอนนั้นก็ปิดบัง ส่งออกไปประเทศอื่นปรากฏว่ามีการอภิปราย และคณบดีคณะสัตวแพทย์ก็ร้องว่าโรคที่พบเป็น ASF ทำให้หมูขาดตลาด จนมีการแอบนำหมูเข้ามาจึงต้องสอบทั้งหมดรวบรวมพยานหลักฐานจะใช้ความรู้สึกเป็นหลักฐานไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าถึงใคร เราก็ไม่ได้ดำเนินคดีทันทีแต่ต้องเรียกมาสอบก่อน และอยากให้พนักงานรอบคอบโดยให้ศาลเป็นผู้ออกหมายจับก็คงจะไม่มีการกลั่นแกล้งใครครับ
ส่วนกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เหมือนว่าจะไม่พอใจนะคะเพราะว่าส่งเรื่องไปให้นานแล้วพันตำรวจเอกทวีค่ะบอกว่าไม่มีอะไร ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็อยากจะแก้ปัญหาเมื่อกี้เองนะคะยังได้เจอกันอยู่เลยไม่เห็นจะพูดอะไรด้วยให้กำลังใจกันซะมากกว่านะคะก็เลยถามต่อไปว่าแล้วถ้าเรื่องนี้เนี่ยไปเกี่ยวข้องกับอดีตรัฐมนตรีหรือว่านักการเมืองหรือผู้ยิ่งใหญ่ล่ะจะทำอย่างไร พันตำรวจเอกทวีก็ตอบกลับสื่อทันทีเลยค่ะว่านายกรัฐมนตรีบอกว่าให้ทำอย่างตรงไปตรงมาและเราเนี่ยไม่ได้ตั้งธงนะว่าจะจับใครแต่ถ้าหลักฐานไปถึงใครก็ต้องดำเนินการเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเราแต่ประชาชนจับตามองอยู่ทุกอย่างเนี่ยว่ากันตามพยานหลักฐานค่ะซึ่งเมื่อเป็นสำนวนแล้วพนักงานสอบสวนก็ช่วยใครไม่ได้เพราะว่าถ้าสั่งความเห็นออกไปก็จะมีอัยการเป็นผู้สั่งอีกทีถ้าสำนวนไม่รอบคอบอัยการก็จะเข้ามาและ DSI เนี่ยก็พยายามที่จะยึดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เพราะวิทยาศาสตร์จะไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่บุคคลอาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ได้ที่สำคัญเราอยากจะให้เกษตรกรรายย่อยค่ะได้รับการคุ้มครองเพราะถ้าเอาเข้ามาโดยหลบภาษีแล้วไม่ได้ตรวจโรคทางปศุสัตว์ถ้าเอาไปขายในทาง ที่ร้านหมูกระทะต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นการทำลายตลาดด้วยนะคะถามย้ำไปว่าอีกนานหรือไม่ที่ประชาชนจะได้เห็นคนที่กระทำความผิดถูกลงโทษค่ะ พันตำรวจเอกทวีบอกว่าก็เห็นกันอยู่ตลอดเวลาถ้ามีตัวผู้ต้องหามันจะบังคับเวลาว่าต้องกี่วันพนักงานสอบสวนต้องมีเวลานะคะให้อัยการเนี่ยได้พิจารณาสำนวนอีกระยะหนึ่งค่ะ
ตอนนี้เนี่ยสื่อหลายสำนักข่าวเนี่ยนะครับก็มีการเปิดคลิปเสียงท่านผู้ชมที่เป็นการแอบอ้าง Big DSI ไปเคลียร์คดีของหมูเถื่อนเนี่ยแหละนะครับซึ่งจากกรณีที่คณะพนักงานสอบสวน DSI เนี่ยนะครับได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็มีการขอศาลอาญาออกหมายจับ 5 บุคคลที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนซึ่งก็คือนายหลี่เซิ่งเจียวหรือว่าเฮียก้าวนายหยางยาซุงนายกรินทร์ปิยพรไพบูลย์นางสาวนวพรชาววัยและนายสมเกียรติกอไพศาลนะครับตามความผิดพรบศุลกากรปี 60 พรบโรคระบาดสัตว์ปี 58 ความผิดฐานอ้างยี่ซ่องโจรและข้อหาร่วมกันฟอกเงิน เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ DSI ก็ควบคุมตัวนายสมเกียรติหนึ่งในผู้ต้องหาตามหมายจับคดีขาไก่สวมสิทธิ์นะได้ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองหลังจากที่เจ้าตัวเดินทางกลับมาจากมาเก๊าแล้วก็ล่าสุดเนี่ยปรากฏว่ามีการเผยแพร่นะน้องแอนท่านผู้ชมครับเป็นคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นการเจรจาต่อรองเคลียร์คดีหมูเถื่อนและขาไก่เถื่อนนี่แหละ
ค่ะ อืม
ยาวประมาณ 5 นาทีออกมา โดยในคลิปเสียงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเป็นการเจรจาระหว่างฝ่ายผู้ถูกกล่าวหากับผู้แอบอ้าง ว่าสามารถที่จะเคลียร์คดีได้ โดยมีการอ้างชื่อของเจ้าหน้าที่ DSI มา2นาย กับผู้ที่มีส่วนพัวพันในคดีนี้ บางช่วงบางตอนเนี่ยมีการพูดกันว่านะครับฝ่ายผู้แอบอ้างเนี่ยนะครับบอกว่าถ้าคุณโอเค ไม่เกินพรุ่งนี้มาพบหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะ ก็คือใครเนี่ยก็ระบุชื่อไปในตามคลิปเลย
อืม
นะฮะ ส่วนอีกฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาก็พยายามที่จะฉามชื่อคนที่โทรมาแอบอ้าง นะฮะว่าสามารถเคลียร์คดีนี้ได้จริงๆเหรอคุณเป็นใครกันแน่นะฮะทางฝ่ายผู้แอบอ้างก็พยายามที่จะอ้างถึงเจ้าหน้าที่ DSI 2 ชื่อเมื่อกี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยยืนยันว่ามีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อเจ้าหน้าที่2คนนี้จริงๆ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยสามารถโทรคุยได้เลยนะอันนี้คือพยายามบอกความน่าเชื่อถือนะแล้วก็บอกว่าขณะนี้ฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาถูกคนทำสำนวนมัดขาไว้ไม่น้อยเลยนะฮะ ผู้ถูกกล่าวหาก็ตอบโต้ว่าการดำรงตำแหน่งของตัวเองเนี่ยมีคนใส่ร้ายได้ ยืนยันการทำงานซื่อสัตย์สุจริตตลอดระบบยุติธรรมมีถ้าใครใส่ความก็จะฟ้องกลับเหมือนกัน และทำงานมาจนถึงตำแหน่งนี้ก็ยังพอมีคนรู้จักนะให้ความช่วยเหลืออยู่บ้างนี่แหละนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นคลิปที่มีการเผยแพร่ออกมานะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้สื่อข่าวเองเนี่ยนะครับอย่างขออนุญาตอ้างอิงจากทาง ทีมข่าวสำนักข่าวของเนชั่นทีวีเนี่ยเขาก็บอกว่ามีความพยายามติดต่อนะครับท่านพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรม ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนเพราะว่ามีชื่อถูกแอบอ้างในคลิปนะฮะแต่ปรากฏว่าพันตำรวจตรีณัฐพลเนี่ยแจ้งว่าไม่สะดวกตอบคำถามใดๆนะฮะเพราะว่ากำลังสอบปากคำนายสมเกียรติที่ส่งขาไก่สวมสิทธิ์ขายจีนอยู่
อืม
จากนั้นทีมข่าวของเนชั่นเนี่ยเขาก็ได้ติดต่อไปที่พันตำรวจตรีวรนันท์นะครับผู้อำนวยการกองคดีทุจริตขออภัยผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบในฐานะโฆษก DSI เพื่อสอบถามถึงประเด็นคลิปนี้ ซึ่งในส่วนของท่านโฆษกเองเนี่ยท่านก็บอกว่าเพิ่งได้รับทราบมา ว่ามีคลิปนะบุคคลที่แอบอ้างรับเคลียร์คดีและอ้างรู้จักเจ้าหน้าที่ DSI ต้องขอเวลาตรวจสอบก่อนว่าที่มาเนี่ยเป็นยังไงตอนนี้ยังไม่ให้คำตอบใดๆนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมันดูเหมือนจะไปไกลพอสมควรทีเดียวนะฮะแล้วก็มีการกล่าวพาดพิงคดีหมูเถื่อนไปแล้วก็พูดไปถึงชื่อของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับซึ่งตอนนี้ก็นั่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็บอกว่าวันนี้จะมีการแถลงแล้วก็เป็นไปตามนัดหมายนะครับช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยคุณเฉลิมชัยนำทีมสสออกมาแถลงโต้นะครับปมที่มีชื่อว่าเกี่ยวพันพัวพันกับเรื่องของการลักลอบนะนำเข้าตีนไก่เถื่อนก่อนส่งสวมสิทธิ์เนี่ยนะครับ แล้วก็ปมหมูเถื่อนว่าตนเนี่ยไม่เกี่ยวข้อง หลังจากที่มีความพยายามโยงมาเชื่อว่าเป็นเรื่องการเมืองเท่านั้นเองนะครับคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ตั้งโต๊ะเลยนะครับชี้แจงกรณีที่ DSI ออกหมายจับนายสมเกียรติกอบไพศาล ซึ่งก็เป็นอดีตเลขาของนายเฉลิมชัย นะครับก็ออกหมายจับนายสมเกียรติกับพวก5คนในคดีลักลอบนำเข้าตีนไก่เถื่อนก่อนสวมสิทธิ์ส่งขายนะครับกับจีน ซึ่งพบว่าคดีนี้ก็เชื่อมโยงกับขบวนการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนที่ DSI รับเป็นคดีพิเศษด้วย นะครับซึ่งนายสมเกียรติเนี่ยก็ได้เข้ามอบตัวกับ DSI แล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาก่อนได้รับการประกันตัวไปแล้ว ทำให้วันนี้นายเฉลิมชัยเนี่ยฮะเมื่อเช้านี้โชว์หนังสือเลยนะ
ค่ะ
เป็นหนังสือมอบอำนาจตอนเป็นรัฐมนตรีเกษตร ว่าได้มอบหมายให้นายประภัสร์โพธสุธน อดีตรัฐมนตรีช่วยเกษตรรับอำนาจเต็มในการทำงานแบบเด็ดขาดไปแล้ว แต่ที่ตนเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องหมูเนี่ยเนื่องจากตอนนั้นมีการระบาดของ ASF ก็คืออหิวาในหมู ซึ่งต้องตั้งคณะกรรมการระดับประเทศถ้าสื่อติดตามจะพบว่าตนเคยประกาศนโยบายชัดเจนให้มีการล้างบางหมูเถื่อนไปแล้ว แล้วก็ไม่มีการอาจจะไปเคลียร์ด้วยก็คือไม่รับเคลียร์
ค่ะ อืม
นะครับรวมถึงเนี่ยถ้าผู้สื่อข่าวจำได้ ตนเนี่ยเคยนำทีมไปจับกุมทำลายหมูเถื่อนมาแล้วนะ
อืม
มากถึง1ล้านกิโลกรัม ดังนั้นตนจึงมองว่าในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยฮะท่านผู้ชมน้องแอนครับ
ค่ะ
มีความพยายามจะเชื่อมโยงเรื่องนี้ ให้ตนเข้าไปเกี่ยวข้องมากกว่า
อืม
นะฮะซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติเป็นผลจากการเมืองนะฮะเป็นกระบวนการทางการเมืองที่ทำให้สังคมเข้าใจผิดว่าตนเนี่ยมีส่วนพัวพันนะฮะกับเรื่องนี้อ้าวเดี๋ยวไปฟังคำแถลงของคุณเฉลิมชัยสั้นๆบางช่วงบางตอนก่อนครับ
นี้นะครับที่ผมบอกเป็นเรื่องการเมืองผมเชื่อมั่นว่าทุกฝ่ายรู้ว่าผมเนี่ยไม่เกี่ยวข้อง ผมมั่นใจตัวผมเองและเชื่อว่าคนที่เข้าไปสืบทุกอย่างของผมเนี่ยไปสอบทุกอย่างหรือคนใกล้ชิดที่เคยทำงานร่วมกับผมเนี่ยรู้ว่าผมเนี่ยไม่เกี่ยวข้อง เมื่อไม่เกี่ยวข้องและพยายามโยงพยายามดึงคนรอบข้างมาเพื่อที่ให้เสียหายเกี่ยวข้องมันตีความหมายได้กรณีเดียวแหละครับเพราะฉะนั้นความรู้สึกของผมความคิดของผมผมถามคนรอบข้างเขาบอกการเมืองทั้งหมดนะครับ ผมนึกบอกว่าถ้าเล่นการเมืองสกปรกอย่างนี้อย่าเล่นเลยครับนะ เวรกรรมมีจริง กฎแห่งกรรมมีจริง คุณเห็นนะครับหลายๆคนทำอย่างนี้เวลาที่ไม่มีอำนาจอยู่ในคุกไปกี่คนแล้วครับ ผมไม่เคยพูดไอ้นี่ผมไม่ทราบนะครับผมคิดว่าไอ้นี่คุณต้องไปถามใครก็แล้วแต่ที่มีความคิดอย่างนี้สำหรับผมแล้วเนี่ย ผมไม่เกี่ยวกับประเด็นร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลนะครับผมทำหน้าที่หัวหน้าพรรคในการปรับปรุงฟื้นฟูพรรคและสสก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างสมบูรณ์ ไม่ไอ้นี่ผมไม่ไปก้าวล่วงนั้นหรอกครับ ผมยังไม่รู้เลยท่านเป็นยังไงอาการท่านเป็นยังไงยังไม่รู้เลยฮะให้ตอบได้ไงเพื่อท่านเจ็บหนักอยู่ท่านจะสั่งการได้ไง